สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 5 เสือครับ อยู่กับเกม Lucky Piggy จาก PG Slot นะครับมานะครับวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะทุกคนนะครับมีกิจกรรมดีๆนะครับมาแจกโค้ดลับ 6 หลักนะครับช่วงท้ายคลิปกันละกันนะครับเดี๋ยวจะแจกให้เอาไปกรอกรับเครดิตฟรีกันนะครับมาเริ่มเกมนี้มีเครดิตอยู่ที่100 บาทขออนุญาตตั้ง bet ไปที่10 บาทนะครับแล้วก็กดเลยทุกคนครับนี่วายเข้า3ตัวเน้นๆเตอร์ติสให้ดอกแรกมาแล้ว120คูณ2 240 วาย4ตัวทำงานคูณ3ไป45ครับ รออีก1ตัว scatter อีก1ตัวไม่ได้นะครับเข้าวายเดี๋ยวคูณเพชรให้แน่นอนเลยขอเพชรอีกดอกหนึ่งนะ โอเคครับรางวัลก้อนโตมาแล้วรวดเร็วมาก335 บาทกับการ bet เพียง10 บาททุกคนครับไปกันครับ เอาล่ะ scatter 4ตัวครับ ดูซิว่า หมุนฟรีเลยเข้า free spin ทันทีครับรวดเร็วทันใจมาก นะครับจบ free spin ตรงนี้เดี๋ยวบอกโค้ดลับ6หลักกันแล้วกันนะ โอ้โห แตกแบบแน่นๆรัวๆเลย นี่ไง นี่ไง โอเคครับ อีก5ครั้งทุกคน สับเข้าไปอีกครับทุกคนครับ ไปครับ อือหือ อือหือ เน้นๆเลยทุกคน โอ้โห แตกทุกดอกจริงครับ อีกครั้งหนึ่งครับทุกคนครับ โอเคครับรวมเงินรางวัลทั้งสิ้นนะครับ722 บาทกับการ bet แค่10 บาทครับทุกคนครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะกำไรเกือบ70 เท่าทุกคนครับเอาล่ะถึงเวลาแจกโค้ดลับแล้วนะครับฟังให้ดีนะครับ477278นะครับ477278ให้พี่ๆทุกคนนำโค้ด6หลักนี้ไปกรอกรับเครดิตฟรีได้หน้ากิจกรรมเลยนะครับโอเควันนี้หมดเวลาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับเพราะจะมีการแจกแบบนี้ทุกวันตลอดทั้งเดือนเลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ